สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้อ้อยหรือว่าริต้าสตาร์คอนเน็กนะคะกับอาจารย์พิมพ์พรสวรรค์
ค่ะ
เรากลับมาพบกันเหมือนเดิมในรายการนั่งคุยยิปซีที่สถานีโหราศาสตร์ค่ะ
ค่ะ
วันนี้จะเป็นการทำนายโชคชะตาราศีด้วยไพ่ยิปซีสำหรับผู้ที่เกิดในลัคนาราศี
พฤษภ
หรือว่าผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 พฤษภาคมจนถึง 14 มิถุนายนค่ะ
ค่ะ
ทีมพฤษภค่ะ <laughs> จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณบ้างในเดือนมิถุนายนเดือนกลางปีแล้วตัวตนคุณจะเป็นอย่างไรการงานการเงิน
อือหือ ค่ะ อืม
ความรักและบทสรุปโดยรวมในเดือนมิถุนายนจะเป็นอย่างไร
อืม
ริต้าจะเป็นตัวแทนจับไพ่ให้นะคะ
ค่ะ
Okay.
เริ่มเลยนะคะ
มาเลยค่ะ คุณพฤกษ์
ตัวตนเป็นอย่างไรขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะ ขอบคุณค่ะ
คุณพฤกษ์ในเดือนการเงินแบบนี้ คุณเป็น10ดาบค่ะ
โอเคค่ะ
นอนยังไม่ตื่นเลยค่ะ
จะต้องตายเลยเหรอใช่ไห
<laughs> นอนยังไม่ตื่นเลยค่ะ
ม
ตอนนี้แล้วก็มากับ4ดาบค่ะ
<laughs> โอเคค่ะ
ชั่งกิโลไปแล้วค่ะ ตอนนี้นะ คุณพฤกษ์
ค่ะ
คือช่วงต้นเดือนน่ะ คุณก็อาจจะมีความรู้สึกบางสิ่งบางอย่าง โอ้ยท้อแท้ใจเหนื่อยใจหรืออะไรต่างๆ
อือฮึ
เพราะว่าดาวศุกร์เนี่ยเขาไปอยู่ในเรือนวินาศ
ค่ะ
แต่ปุ๊บปั๊บปั๊บเดี๋ยวดาวศุกร์เดินเข้าทับตัวคุณ คุณก็ใจฟูขึ้นมาไง คือคุณเนี่ยก็จะอินดี้นิดนึงนะ เราต้องบอกเลยว่าคุณพฤกษ์เนี่ยเขาจะทำอะไรที่แบบว่าเหมือนตามอารมณ์นิดนึง เวลาอารมณ์ดีนะ สู้สุดใจ พอเวลาอารมณ์ไม่ดีหรือแบบรู้สึกว่าโซแซดเนี่ย ก็จะแบบว่าเศร้าซึมไม่อยากจะทำอะไรอะไรประมาณนี้
คือถ้าเกิดจะทำอะไรแล้วก็คือจะทำไม่ลืมหูลืมตา
ใช่ แต่ไพ่
แต่ถ้าเกิดไม่ทำก็คือไม่ทำเลย
ไม่ทำเลยไง เขาเรียกได้ว่าไม่มีตรงกลาง คือ0กับ100เท่านั้น แต่ไพ่ก็แนะนำนะว่าคุณ10ดาบเนี่ย หมายถึงว่าบางสิ่งบางอย่างเนี่ย คุณจะต้องมีการเริ่มต้นใหม่ หรือมีการแบบจบบางสิ่งบางอย่าง เพื่อที่จะเริ่มต้นใหม่ เพราะฉะนั้นอะไรที่มันรู้สึกว่า เอ้ย เป็นภาระ หรือเป็นอะไรก็ไม่รู้ รู้สึกว่ามันไม่ใช่แล้ว ครบถ้วนแล้ว ตัดออกเหอะ อะไรอย่างเงี้ย มันจะทำให้เรายิ่งเสียก็ตัด เพราะว่าเนี่ย4ดาบมาบอกว่าหยุดชะลอนิ่ง คือ
โฟกัส
ใช่ บางสิ่งบางอย่างคือเราต้องโฟกัสไปว่าเฮ้ยเราจะทำแบบนี้แบบนั้นแบบนู้น อย่าดันทุรังทำทุกอย่าง เพราะทุกอย่างที่คุณทำมันอาจจะไม่ใช่คุณทั้งหมดก็ได้
แล้วการโฟกัสของสี่ดาบก็คือโฟกัสจากข้างในค่ะ โฟกัสจากความรู้สึกของคุณจากข้างในว่ามันคืออะไรกันแน่คุณต้องการอะไรกันแน่
นะคะ ใช่ค่ะ
ตัดตัวถ่วงความเจริญไป
ใช
ถ่วงค่วามสุขออกไปถ่วงความเศร้าตัดออกไป
ใช่ค่ะ มาดูการงานกันเลยค่ะว่าเป็นยังไง
การงานเป็นอย่างไรขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะขอบคุณค่ะ
คุณพฤกษ์การงานเป็น Hermit ค่ะ
โอเคค่ะ
สงสัยคุณจะอาการหนักแล้วค่ะคุณ <laughs> ไม่ค่ะ
จะไปวัดเลยไหมคะ
ไพ่เตือนเลยนะ Death ค่ะ
โอเคค่ะ
เห็นไหมไพ่เตือนออกมาเลยว่าการงานของคุณเนี่ยนะมีดาวเกตอะเข้าไป ดาวเกตเนี่ยเขาเข้าไปทำให้งานคุณยุ่ง ยุ่งเหยิงมากแสดงว่าคุณเนี่ยต้องไม่ว่างต้องรู้สึกว่าหัวสมองอุ้ยฉันจะเป็นอะไรเนี่ยตอนนี้คือทุกสิ่งทุกอย่างมารุมมาตุ้มคุณเต็มไปหมดเลยทำให้ตัวคุณก็เริ่มรู้สึกว่าไม่มีอิสระทางความคิดเลยอะคือทุกสิ่งอย่างเหมือนมีกรอบให้คุณเดินอะว่าคุณต้องทำไอ้นั่นไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นู่นคือทุกอย่างอะตีกรอบเป็น Hermit หมดเลยว่าเฮ้ยเนี่ยตีกรอบให้คุณเดินให้คุณเดินให้คุณเดินจนคุณน่ะไม่มีความเป็นตัวเองทำให้คุณอึดอัดทำให้คุณรู้สึกว่าเฮ้ยฉันตัดสินใจอะไรเองไม่ได้เลยอะตอนเนี้ยแล้วมากับ Death เนี่ยหมายถึงว่าเขาบอกว่าคุณทำไปก่อนเถอะเพราะว่าดาวเกตยังอยู่คุณทำไปก่อนเถอะเดี๋ยวอีกสักแป๊บนึงเนี่ยการเปลี่ยนแปลงหรือสิ่งใหม่ๆมันจะเริ่มเข้ามาอย่างไองานประจำที่คุณทำอยู่อะหัวหน้าอาจจะให้คุณทำอย่างเงี้ยไปก่อนแล้วพอตรงเนี้ยหมดแล้วเนี่ยพอมันมีโปรเจกต์หรือมี job อะไรเข้ามาเนี่ยคุณก็จะได้แสดงความสามารถของคุณได้เต็มที่
หรืออีกในหนึ่งก็คือว่าตรง Hermit ก็คือว่าถ้าคุณสังเกตจะเหมือนมีตะเกียงสองทางคุณแล้วจะมีทางใหม่ๆทางสว่างๆเข้ามา Death ก็คือจะมีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นกับคุณอย่างตัวริต้าเองเนี่ยมีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นกับตัวริต้าเหมือนกันเกี่ยวกับเรื่องอาชีพค่ะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณจะต้องตั้งสติจะต้องมีความพร้อม
ต้องโฟกัสใช่เหมือนตรงนี้เลยต้องโฟกัสคุณต้องมีความพร้อมคุณต้องพร้อมใจคุณต้องพร้อมด้วยว่า
ใช่ค่ะ
คุณอยากจะเปลี่ยนจริงๆ
นะคะมาดูการเงินกันเลยค่ะว่าเป็นยังไง
การเงินเป็นอย่างไรขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะขอบคุณค่ะ
ในเดือนการเงินแบบนี้การเงินคุณเป็นอัศวินถ้วยค่ะ ยังฉลุยได้อยู่นะ
ค่ะ
ยังไปได้อยู่เรื่อยๆเลยนะ
มีอัศวินขี่ม้าขาวนะคะ
แล้วก็ ใช่แล้วก็มากับ 9ดาบค่ะ
โอเคค่ะ
คือเราต้องบอกว่าจริงๆอ่ะการเงินคุณไม่ได้มีปัญหาเพราะว่าการเงินคุณเป็นเกษตรไม่มีปัญหาแน่นอนคือจังหวะการเงินมันไปได้เรื่อยๆแต่คุณน่ะคิดมากคิดเนี่ยคุณไม่ได้คิดแค่เดือนนี้เดือนหน้าเดือนนู้นไม่ใช่คุณเหมือนคิดข้ามไปแล้วอ่ะคิดไปถึงปลายปีคิดไปถึงปีหน้าคิดไปต่างๆนานาคิดแทนคนอื่นด้วยเหมือนกับว่าถ้าฉันทำตรงนี้เพื่อครอบครัวฉันจะอยากให้ทุกคนมีรายได้กับตรงนี้คือคุณเริ่มคิดใหญ่ขึ้นอ่ะ
ค่ะ คิดไปถึงอนาคตคิดไปถึงความมั่นคง
ใช
ใน่ชีวิตของตัวเองและของครอบครัว
ใช่
มีการเปลี่ยนแปลงมันจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับคุณค่ะอย่างริต้าเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงคือมีอาชีพใหม่ๆเกิดขึ้นมีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นก็คือเกี่ยวกับเรื่องการงานการเงินนี่แหละ คือว่าแปลว่าจะมีคนนำเงินมาให้จะมีโอกาสทางการเงินเข้ามาให้คุณก็เช่นเดียวกันค่ะ
ค่ะ
ถ้าคุณต้องการเปลี่ยนทรัพย์สินเป็นเงินคุณต้องการขยับขยายสร้างความมั่นคงในชีวิตของคุณ @ม1456 นะคะไม่ว่าจะเป็นการทำสัญญาราคาประเมินดอกเบี้ยถูกต้องตามกฎหมายทุกประการค่ะเป็นทีมงานของริต้าเองค่ะ
ค่ะ
อันนี้คืออาชีพที่ริต้ามีเพิ่มเติมเข้ามา
ค่ะ
เพราะชีวิตคุณก็จะเปลี่ยนเช่นเดียวกันค่ะให้คุณลองสังเกตให้คุณลองให้โอกาสตัวเอง ว่าจะทำแบบไหนดีคือคุณจะต้องตรึกตรองมาแล้วล่ะถ้าคุณตรึกตรองมาแล้วคิดมาแล้วเนี่ยไปต่อได้ทันทีเลยค่ะไปต่อได้เลย
คือคุณพฤกษ์เขาเก่งนะเขาเป็นคนที่มีความสามารถนะคือดาวศุกร์เนี่ยส่งเสริมทำให้เขาทำอะไรก็ได้ที่รู้สึกว่าเขาสบายใจสิ่งแรกที่คุณจะต้องทำก็คืออะไรคุณต้องรู้สึกว่าความเป็นตัวของตัวเองคุณคืออะไร
อืม อือฮึ ชอบอะไร
ชอบอะไรอะไรยังไงอยู่ตรงไหนเพราะฉะนั้นสิ่งที่มันทำมาถ้ามันรู้สึกว่าอะไรที่มันทำให้คุณแบบรู้สึกว่ามันย่ำแย่ไม่ต้องรักษาไว้ตัดทิ้งเลยเพราะว่ามันจะยิ่งดึงให้คุณแย่ไปเรื่อยๆคุณก็เปิดโอกาสให้กับสิ่งใหม่ๆเข้ามาทำให้ตัวคุณก็เริ่มมีทางเลือกแล้วว่าทำนู่นทำนี่ทำนั่นหรือบางคนเนี่ยนะพิมบอกนะดวงดาวเปลี่ยนทุกปีเปลี่ยนทุกปีฉะนั้นไม่แปลกถ้าปีนี้คุณทำไอ้นี่ปีนั้นคุณทำไอ้นู่นคือทุกอย่างมันเปลี่ยนไปตามกระแสของดวงดาวแล้วก็ตามโลกด้วย
ถนัดแบบไหน อ่า อ่า คือดาวใหญ่ๆอ่ะเปลี่ยนช้านิดนึงแต่ว่าดาวประจำตัวเนี่ยจะเปลี่ยนไวมีการเปลี่ยนแปลงตลอด
ใช่
บางทีในอาจจะเป็นหัวข้อเดิมแบบเดิมเรื่องเดิมแต่ว่าเปลี่ยน pattern หน่อยเปลี่ยนมุมมองหน่อยเปลี่ยนลักษณะการทำงานหน่อยอะไรแบบนี้ค่ะแต่ช่วงระยะเวลานี้เป็นการเปลี่ยนครั้งใหญ่ค่ะ
คือจริงๆเราต้องบอกเขาว่าความสำเร็จในชีวิตเนี่ย
อือฮึ
เราจะไปมองความสำเร็จในชีวิตเป็นในเรื่องหน้าที่การงานอย่างเดียวไม่ถูกต้องนะคุณจะทำงานอะไรก็แล้วแต่ความสำเร็จในชีวิตก็คือความมั่นคงความมั่นคงในเรื่องของการเงินความมั่นคงในเรื่องของครอบครัวความมั่นคงในเรื่องเศรษฐกิจภายในครัวเรือนของคุณต่างหากอันนี้เขาเรียกว่าความมั่นคงและความสำเร็จที่แท้จริง
สบายใจ อือฮึ คือคนที่เป็นพฤษภเนี่ยเขาจะมีความสุขอยู่กับว่าคนที่รอบๆตัวเขามีความสุขด้วยเขาจะเป็นคน take care เขาจะเป็นคนดูแลคนที่เขารัก
ใช่
อย่างดีเขาเห็นคนที่เขารักมีความสุขเขาก็มีความสุขเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวคุณต้องสังเกตก่อนสิ่งหนึ่งที่คุณห้ามลืมเด็ดขาดคือตัวคุณต้องมีความสุขด้วยนะคะ
ใช่
เมื่อตัวคุณมีความสุขแล้วคุณคิดว่าสิ่งนี้ทำแล้วมีความสุขเนี่ยมันจะต่อยอดให้คุณได้เยอะอย่ามัวแต่คิดถึงคนอื่น
ทำไมเราพูด กันเยอะจังเลยเนี่ยคุณผู้ชมเนี่ย <laughs> รู้สึกเหนื่อย
ก็เป็นทีมเราไง <laughs> ทีมพฤษภเป็นทีมเราไง
รู้สึกเหนื่อยมากเลย
ให้กำลังใจเต็มที่
ค่ะมาดูความรักกันเลยค่ะว่าเป็นยังไง
ความรักเป็นอย่างไรขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะขอบคุณค่ะ
ในขณะที่เราคบกันแล้วนี่
เห็นไหมเห็นไหม
ฟื้นฝอยเลย
ก็เห็นไหมก็คุณรักพฤษภไง
ยกหางเห็น
<laughs>
ในเวลาที่เราเนี่ยคบกันแล้วนะคุณพฤกษ์คุณเนี่ยนะตอนนี้ดาวปัตตานีเนี่ยไปอยู่ในวินาศอย่าริอาจคบซ้อนเด็ดขาดเลยนะ เด็กถือดาบค่ะ
โอเคค่ะ
ดื้อรั้นจริงๆเลยเราต้องบอกว่าในจังหวะตอนนี้คือคุณ perfect แล้วนะเรื่องคู่เนี่ยมีคู่อยู่แล้วก็ดีอยู่แล้ว8ไม้เท้าค่ะ
อือฮึ โอเคค่ะ
คือจังหวะตอนนี้เนี่ยความเป็นคู่ของคุณความเป็นตัวตนของคุณคือคู่น่ะเขารับคุณได้ที่คุณเป็นแบบนี้ที่คุณแบบนิสัยแบบดื้อนิสัยแบบไม่ยอมใครหรือนิสัยอะไรของคุณก็แล้วแต่
คุณว่าใครอยู่บ้าง
นิดนึง นิดนึงคือเราจะบอกว่าตอนนี้คือเหมือนกับว่าเขาเรียนรู้ซึ่งกันและกันแล้วเขากลายมาเป็นคู่กันแล้วเพราะฉะนั้นกว่าจะมาถึงจุดนี้ได้คุณรู้ไหมว่าคุณพฤกษ์ของพิมพ์เนี่ยใครจะอยู่กับคุณพฤกษ์ยากมากเลยนะ เขาจะมีจุดเปลี่ยนเขาได้ตลอดเวลาเพราะฉะนั้น
จะขี้น้อยใจ
คนที่อยู่กับเขาได้เนี่ยถือว่าสุดยอดเลยเพราะฉะนั้นสุดยอดแบบนี้ไม่ต้องหาใหม่แล้วไม่ต้องหาใหม่แล้วเพราะถ้าคุณหาเนี่ยมันจะแบบทำให้คุณเสียเวลากับเรื่องเดิมๆซ้ำๆซ้ำๆแล้วยิ่งโดยเฉพาะนะคุณมีคู่อยู่แล้วแล้วรู้สึกมีเสน่ห์มากมีคนเข้ามาไปคบซ้อนเนี่ยมันจะทำให้คุณเสียเวลาลงไปอีกเมื่อกี้ก็ยังคุยไปเยอะเลยนะว่าแทนที่เราอ่ะจะสร้างสติหรือความเป็นตัวเรามากขึ้นเรากลับเสียสติไปในเรื่องของความรักอีกต่างหาก
คุณพฤษภเนี่ยจะเป็นตัวแทนบอกได้เลยว่าคือถ้าเกิดว่ายังไม่มีคู่เป็นตัวเป็นตนเนี่ยอาจจะไปเรื่อยๆเพราะว่าเขาสวยไงเขามีเสน่ห์
เหรอ <laughs> โอเค
เพราะว่าเป็นดาวศุกร์ดาวศุกร์เป็นดาวประจำตัวถ้าเกิดเขามีคู่แล้วหรือว่าปักใจกับใครแล้วเขาก็จะรักเดียวใจเดียวจริง
จริงเหรอ อ๋อ
<laughs> รักเดียวใจเดียวแล้วก็มั่นคงแล้วก็เขาจะเป็นคนดูแล take care ดีมากถ้าคนคนนั้นเห็นคุณค่าในสิ่งที่เขาทำ
ที่พูดมานี่เข้าตัวนะ
<laughs>
มา
เขาให้ยิ่งกว่า
แล้วมาดูบทสรุปกันเลยค่ะมาเป็นอย่างไรคะคุณพฤกษ์
บทสรุปโดยรวมเป็นอย่างไรขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะขอบคุณค่ะ
คุณพฤกษ์เป็น The Emperor ค่ะ
เออ
ชื่นชมคุณขนาดนี้อ่ะ
อ่าฮะ
ต้องได้อะไรบ้างแหละชนะ
ค่ะ
<laughs> มากับ1เหรียญค่ะ
เออ
คือจังหวะตอนนี้คือพยายามจะบอกเลยนะว่าเดือนนี้อาจจะเป็นเดือนที่คุณอาจจะเซนิดนึงแค่เซยังไม่ล้มแต่ถ้าคุณรู้สึกว่าเฮ้ยดึงสติตัวเองกลับมาได้แล้วปลายเดือนเนี้ยเป็น The Emperor นะเป็นราชานะมีความสำเร็จมีความยิ่งใหญ่นะสำคัญอย่างเดียวก็คือคุณต้องพยายามหาหลักของคุณให้ได้ว่าคุณจะทำอะไรแล้วเนี่ย1เหรียญออกมาเนี่ยโอกาสทางการเงินคุณมีเยอะถ้าคุณลงมือทำเพราะฉะนั้นคุณต้องโฟกัสใหม่ความสำเร็จในชีวิตไม่ใช่ตำแหน่งหน้าที่การงานแต่เป็นความมั่นคงในเรื่องการเงินแล้วเศรษฐกิจภายในครัวเรือนต่างหาก
คือคุณพฤษภเขาเปลี่ยนแปลงยากคนที่จะรู้สึกแบบไม่สบายใจมากๆคือคนที่ไม่เปลี่ยนไง
ใช่ค่ะ
แต่คนที่สามารถเปลี่ยนแปลงได้เนี่ย จะสบายใจมากขึ้นจะโตเร็วมากขึ้นถ้าคุณอยากโตเร็วถ้าคุณอยากไปเร็วคุณต้องเปลี่ยนแปลงเร็วๆค่ะ
ค่ะ
เราสองคนเป็นกำลังใจให้นะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ